Main Stand Podcast Sport Exploring เรื่องราวกีฬาที่มีมากกว่าผลการแข่งขัน
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่ Main Stand Podcast นะครับ เพราะกีฬามีเรื่องราวมากกว่าผลการแข่งขันครับ แน่นอนครับ กลับมาเจอกันทีไรนั้น เราก็จะมีประเด็นเรื่องราวที่อาอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนอาจยังไม่รู้นะครับ ความรู้แปลกๆ ใหม่ๆนะครับ เรื่องของบุคคลที่มันน่าสนใจ แล้วก็ประเด็นที่หลายคนอาจจะยังจับต้องไม่ได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับจะอยู่ใน Main Stand Podcast ของเราครับ ยังอยู่กับผมเหมือนเช่นเคยนะครับจิตรกรศรีคำเครือครับ แล้วก็พร้อมกับแขกรับเชิญของเรานะครับ วันนี้ขอต้อนรับนะครับคุณหยกชยันทรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะครับวันนี้กลับมาคุยอีกครั้งครับนี่คุณหยกนี่คือหนึ่งในนักเขียนกำลังสำคัญของ Main Stand ของเรานะครับ เขียนมาหลาย ๆ เรื่องแล้วก็หลาย ๆ ประเด็นที่มันน่าสนใจจากบทความแล้วก็หยิบยกขึ้นมา
เล่าให้ฟัง
พูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าการเป็นนักกีฬาในระดับ professional แบบนี้นะคุณหยกครับ
ครับผม
คือภาพแรกที่เราเห็นแบบเด่นมาเลยอ่ะคือรวยแน่ๆ
แน่นอน
อ่าไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนก็ตามแต่เอาแค่แบบเอาใกล้ๆตัวอย่างบ้านเราอ่ะเอาแค่ฟุตบอลไทยที่มันกลายเป็นลีกระดับโปรขึ้นมานะฮะเม็ดเงินมันก็โตขึ้นมหาศาลโอ้โหเดี๋ยวนี้นักฟุตบอลทีมชาติไทยรวยทุกคนรวยทั้งนั้น
ใช่ ใช่ ก็จะเห็นภาพชัดมากนะว่ามีความเป็นซูเปอร์สตาร์ชัดเจนมากเลยนักบอลไทย
อืมอืม ใช่ใช่ใช่ครับกีฬาณปัจจุบันนี้อันไหนที่มันแบบทำเงินที่สุดมันก็ประมาณไหนคุณหยก
ก็จะมีฟุตบอลหรือพวกอเมริกันเกมพวกนี้นะ
อเมริกันเกมอ่าโอเค
อ่าอเมริกันเกม
ใช่ไหม อ่า
เพราะว่าสัญญาเนี่ยเขาจะให้ก้อนใหญ่มาก
ใช่ไหมอ่าอาจจะมีพวกอ่า
อืม
เอฟ วัน บ้างที่มันแบบสุ่มเสี่ยงกับชีวิตหน่อยอาจจะได้ค่าค่าจ้างค่อนข้างสูงหน่อยแต่ว่ากว่ามันจะไปฝ่าฟันถึงตรงนั้นนั้นได้เนี่ย
อ่าใช่ ใช่ใช่ ผ่าน
มันก็ต้องใช้เวลานะ
ใช่ผ่านอะไรมาเยอะนะครับกว่าจะฟันเงินก้อนใหญ่ได้
เออ เออ
แต่นะครับมันก็ไม่ใช่ทุกคนเสมอไปนะพี่ยักษ์นะครับ
ครับ
นะบางคนเนี่ยอายุเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบเลย
อืม
นะครับยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ
เออ
แต่พวกเขานี่ฟันเงินกันแบบเรียกว่าวัยรุ่นพันล้านก็ได้เรียกว่าวัยรุ่นพันล้านก็ได้เลย
โอเควันนี้เดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ฮะ
การเป็นนักกีฬาที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ใช่อายุน้อย
เราเรากำหนดได้ไหมครับว่าวัยสักเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดยี่
วัยทีนเอจเลยแล้วกัน
อ่า
นะไม่เกินยี่สิบปี
อ่าวันนี้คุณโยชน์นะครับมีข้อมูลมาบอกนะครับว่านักกีฬาที่อายุยังไม่เกินยี่สิบปีแล้วฟันค่าจ้างระดับมหาศาล
ครับ
บนโลกใบนี้
อ่า
มีใครกันบ้าง
ก็เดี๋ยววันนี้เรามีสิบอันดับเลยนะ
สิบอันดับเลยเหรออ๋อจับ
top สิบ ของโลกเลยครับเป็นวัยรุ่นที่ทำเงินได้มากสุดในโลก
top สิบได้เลยนะ โอเค
นะครับเดี๋ยวผมว่าเราไล่กันจากท้ายดีไหมพี่ยักษ์นะ
ดีครับดีครับเอาเลยอ่ะเอาเลย
นะเราจะได้เป็นการเฉลยปมตอนท้าย
โอเค
อันดับสิบนะครับก็เป็นนักบาสเกตบอลนะครับชื่อว่าเทรยังนะเป็น
อืม
draft หมายเลขห้าของปี สองพันสิบแปด ที่ย้ายไปแอตแลนตาฮอคนะครับก็ได้เงินประมาณ สัญญาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
ล้านบาทต่อ
อันนี้คือคิดเป็นเงินไทยเรียบร้อยนะ
น่าคิดแล้ว
สัญญาที่เขาเซ็นนะปัจจุบันเนี่ยปีละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาท
ครับ อืม
โอ้โห
ก็ถือว่าก้อนโตนะครับ
อันนี้แค่อันดับสิบนะ
นี่แค่อันดับสิบนะ
<laughs> อ่ะต่อไปครับ
อ่ะ ส่วนอันดับที่เก้านะครับ คราวนี้เราไปที่นักฟุตบอลมากนะ
อืม
ถ้ายังจำกันได้นะครับ มาร์ตินโอเดการ์ด
อ๋อนี่จำได้จำได้โอ้ใครเล่นพวก
อ่า
เอฟ เอ็ม อะไรนะโอ้นี่แบบระดับ
ครับ
Wonder Kids
ใช่
ต้องต้องซื้อเข้ามาสู่ทีม
ครับ อันดับเก้า
อ่า
มาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยเขาย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดตอนอายุแค่
ครับ
สิบหก ปีนะครับ
ครับ
ก็ได้ค่าเหนื่อยประมาณ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะฮะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ
เออ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทต่อปีนะ
โหสิบหกปีคุณได้สัญญาระดับ แปดหมื่น ปอนด์ต่อวีค
ครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้แบบ
ไม่ได้เก่งถึงขั้นใช่ฮะ
แจ้งเกิด ถูกปล่อยยืมไปเล่นไหนมาฮอลแลนด์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ อยู่ที่วิเทสนะครับตอนนี้
วิเทสอาร์เนม
อืม
ฟันไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาทต่อปี
อ่า
ด้วยค่าเหนื่อยในระดับ แปดหมื่น ปอนด์ต่อวีค
ได้ตั้งแต่อายุ สิบหก ด้วยนะครับสำหรับโอเลกา
โอ้โห ครับ
นะครับ อ่า ตอนต่อไปอันดับที่แปดนะครับ เรายังวนกันอยู่ที่บาสเกตบอล เอ็น บี เอ
อ่ะกลับไปที่เรื่องบาสอีกทีหนึ่ง
นะครับ อืม เจ้าหมอนี่มีชื่อว่าจาเรนแจ็กสันจูเนียร์นะฮะ ก็อยู่ที่เมมฟิสกริซลี่นะครับ ได้สัญญาต่อปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท
ร้อยแปดสิบเก้าล้านบาท
ครับ
ต่อปีโอ้อ่ะต่อไป
อืมนะ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ อันดับต่อไปเป็นอันดับที่เจ็ดนะครับพี่ยักษ์ครับ
ครับ
ก็ยังเป็นนักบาสเกตบอลอยู่นะ อยู่ เอ็น บี เอ ครับ คือลูก้าดอนซิชนะครับ เป็น rookie import จากสโลวีเนียนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่กับ
อืม
Dallas Mavericks นะฮะ ได้สัญญาต่อปีอยู่ที่ราวๆ สองร้อย กับอีก เก้า ล้านบาทครับ
โอ้นี่คือหลักสองร้อยล้านแล้วนะ
อ่า ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
สองร้อยเก้าล้านบาท สำหรับนักบาสเกตบอลจากสโลวีเนีย
เออ
อายุยังไม่ถึงยี่สิบปี
สิบเก้า ปีนะลูก้าดอนซิช
สิบเก้าปีครับคนนี้
อืม
ลูกาโดซิสสองร้อยเก้าล้านบาทอ่ะขึ้นมาแล้วขึ้นหลักสองร้อยล้านแล้วอ่ะ
ครับ อ่า ขึ้นแตะ สองร้อย ไปอันดับที่หกนะครับ วนกลับมาที่นักฟุตบอลอีกครั้งนะครับ วันนี้เราไปที่อิตาลีนะครับ จารุจิ ดอนนารุม่านะครับ ประตูมือหนึ่งของเอซีมิลาน
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับอ่า
นะครับอืมก็เก่งมาตั้งแต่เด็กแล้วคนเนี้ย
โอ้นี่คนนี้ดังดังเร็ว
อ่า ดังตั้งแต่อายุ สิบหก
ตั้งแต่ใช่ครับเล่นชุดใหญ่สิบหก
นะฮะอืม
สิบเจ็ดติดทีมชาติชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับอืม
ครับก็ได้สัญญาล่าสุดจากเอซีมิลานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ยูโรต่อสัปดาห์นะ
อืม
ถ้าเราเป็นตีเป็นเงินไทยต่อปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
ว้าว
นะ
เอ้ยนี่ ข้ามเลยนะเมื่อกี้เนี่ยสองร้อยเก้านี่ขึ้นมาสองร้อยยี่สิบแปดล้านบาท
ขึ้นมาเยอะๆเลยฮะ
สำหรับดอนนารุม่า
อ่า
นะครับนี่คืออันดับหกนะฮะเอาละครับจากอันดับหกนะครับจารุจิดอนนารุม่านี่ได้ไปสองร้อยยี่สิบแปดล้านบาทต่อปีนะครับต่อเนื่องเลยครับคุณหยกครับมาที่อันดับห้าครับ
ครับ ก็เข้าสู่ช่วง top five นะครับ อันดับห้าของเราเป็นมาวินแบ็กลี่นะครับ เป็น draft เบอร์สองนะฮะ ในปี สองพันสิบแปด ตอนนี้อยู่เล่นบาสอยู่ที่ Sacramento King นะครับ ได้ค่าเหนื่อยประมาณ ส องร้อยสามสิบสาม ล้านบาทต่อหนึ่งปีนะฮะ
โอ้โห นี่เกรดในระดับ draft เบอร์สองนะ
ใช่ฮะ M
สองร้อยสามสิบสาม ล้านบาทต่อปี
เอ็น บี เอ นี่เม็ดเงินสะพัดมากช่วงนี้
อ่ะ
นะฮะ ต่อไปเป็นอันดับสี่นะครับ ก็ยังคงเป็นนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ อีกนะฮะ
ครับ
ก็เป็น ดี เอ็น เอ ไอตันนะครับ นี่คือ draft เบอร์หนึ่งเลยนะครับ ในปี สองพันสิบแปด
อืม
นะ ย้ายไปอยู่กับทีมฟีนิกซ์ซันนะครับ ได้ค่าเหนื่อยปีละ สองร้อยหกสิบ ล้านบาท
โอ้โห นี่คือเทียบกันเลยนะฮะ แบล็กลี่เนี่ย อันดับห้าเนี่ยคือ draft เบอร์สองในปีสองพันสิบแปด
ครับ
ขึ้นมาอันดับสี่เนี่ยเดเดไอตันคือ draft เบอร์หนึ่งปีเดียวกัน
อืม ใช่ปีเดียวกันเออ
สองพันสิบแปด นะฮะ แบล็กลี่นี่ได้ไป สองร้อยสามสิบสาม ล้าน ไอตัน สองร้อยหกสิบ ล้านบาท
อืม
โอ้โห
ก็จะวนกันอยู่ที่นักบอลกับนักบาสเกตบอลเอ็น
อ่า นี่ไล่กันมาเนี่ยจากอันดับสิบมาถึงอันดับสี่เนี่ยนะฮะ
บี เอ ครับ
มีนักฟุตบอล บาสเกตบอล อเมริกันฟุตบอล
อ่า
อ่ามันอยู่ที่ประมาณนี้นะ
อ่า
อ่ะ โอเค
อ่ะ
เอาละครับ มาถึง top three ครับคุณหยกครับ อ่ะ ต่อได้เลยครับ
ครับ อันดับสามนะครับ ก็เป็นมาเคิลฟาวส์ครับ เป็นนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ นะครับ ตอนเป็น draft เบอร์หนึ่งด้วยนะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ก็อยู่ที่ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นะครับ แต่ว่าผลงานเนี่ย ตอนเล่นไปเล่นมาเนี่ยไม่ค่อยดีนะ
อืม
ตำแหน่งเข้าไปทับกับพวกรุ่นพี่ในทีมครับ ก็เลยโดน trade ไปให้ออร์แลนโดแมจิกนะครับ
อือฮึ
ก็แต่ถึงจะโดน trade เนี่ยเงินก็ยังสูงอยู่ดีนะครับ ก็ได้ค่าเหนื่อยต่อปีอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะครับ
โอ้โห นี่ขนาดว่า draft เบอร์หนึ่งนะครับ สองพันสิบเจ็ด ครับ แต่ว่าพอเล่นไม่ได้ ก็ถูกปล่อยยืม
อ่า
ปล่อยเทรดไปว่าอย่างนี้
อ่า
แต่เม็ดเงินก็ยังมหาศาลอยู่ดีนะฮะ
ครับ ขนาดเนี้ย
สองร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะครับ
อืม
ต่อปี
เอาละฮะ
อ่ะ มาต่อครับ อันดับสองครับ
อันดับสองนะครับ ก็วนกลับมาที่วงการฟุตบอลนะครับ วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ
อ๋อโอเค
เออนักเตะแซมบ้าของเรอัลมาดริดนะครับ ก็ตอนนี้มีรายงานว่านะฮะ ค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด ล้านบาทต่อปีนะครับ
โอ้โห
อืม
วินิซิอุสนี่เพิ่ง สิบแปด นะฮะสิบเจ็ด
ครับ
ย่าง สิบแปด นะครับ แล้วก็เพิ่งย้ายมาเล่นในยุโรปปีแรกด้วยโอ้โหสัญญามหาศาลมากนะฮะ
ใช่ฮะ มากครับ
คือถ้าเทียบแบบเป็นเม็ดเงินยูโรก็ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านยูโรต่อปี
ครับ โอ้โห
เม็ดเป็นเงินไทยก็ สองร้อยหกสิบแปด ล้านบาทต่อปี
อืม
โอ้โห นี่เราไล่มาเนี่ย เฮ้ย มัน มัน มัน
ไต่เพชร
ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะ หมายถึงว่าไอ้ตัวเลขเนี่ย
ครับ
สองร้อยสามสิบสาม ไล่ขึ้นมา สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบหก สองร้อยหกสิบแปด
ครับ
มาถึงอันดับหนึ่งครับ
นี่นะครับ เหนือเมฆสุดๆนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ เป็นคีลิยัน เอ็มบัปเป้นะ ก็เป็น golden boy ของวงการฟุตบอลยุคนี้เลยนะครับ
ครับ
อายุแค่ สิบเก้า ปีนะครับ กวาดทุกแชมป์มาแล้วนะที่ลงแข่งแกได้หมดนะฮะ
อืม
ก็รับค่าเหนื่อยอยู่กับ เปแอสเช นะครับ ทีมมหาเศรษฐีในฝรั่งเศสอยู่ที่สัปดาห์ละ สามแสนสองหมื่น ปอนด์นะครับ ถ้าเราตีเป็นเงินไทยต่อปีเนี่ย โอ้โห ตกใจเลยครับ เด้งขึ้นมาประมาณ สาม เท่าอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทต่อหนึ่งปีนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะคือมันมันมันก้าวกระโดดแบบโอ้โหมหาศาลมากนะฮะ
ครับ
คืออันดับสองเนี่ยผมย้ำแบบนี้นะฮะอันดับสองเนี่ยวินิซิอุสเนี่ยสองร้อยหกสิบแปดล้านบาทต่อปีแต่อันดับหนึ่งเนี่ยฮะคีลิยัน
ใช่
เอ็มบัปเป้เนี่ยหกร้อยเก้าสิบเก้าล้านบาท
อืม
ต่อปีนะฮะ
ครับขาดอีกล้านเดียวก็เจ็ดร้อยล้านแล้วนะฮะเออ
<laughs> โอ้โห นี่คือกลุ่มนักกีฬา top สิบที่อายุไม่ถึงยี่สิบปีแล้วฟันค่าจ้างค่าเหนื่อย
ครับ
เยอะที่สุดในโลก
อืม
แล้วมันก็วนอยู่ที่ประมาณนี้ฮะนักฟุตบอลนักบาสเกตบอลอะไรก็ว่าไป
ใช่
สุดท้าย ผู้ชนะเลิศคือคีลิยัน เอ็มบัปเป้
เออ
นะฮะ
ก็อย่างที่รู้กันนะเอ็มบัปเป้ตอนนี้มันก็เกินเราลงไปแล้ว
แล้วเชื่อว่าถ้าในเร็ววันนี้ย้ายอีกรอบ
ครับ
เผลอๆเนี่ยก่อนจะยี่สิบปีเนี่ย มันมันทะลุพันล้านได้เหมือนกันนะ
ใช่อาจจะแซงทุกคนเลยก็ได้อาจจะแซงรุ่นพี่ทุกคนเลยก็ได้ใครจะรู้นะฮะ
<laughs> โอ้โห วันนี้ขอบคุณคุณหยกมากครับข้อมูลใหม่ๆข้อมูลเอามาเล่าให้ฟังครับนี่คือ top สิบครับของนักกีฬาอายุไม่ถึงยี่สิบปีที่มีค่าเหนื่อยค่าจ้างสูงที่สุดในโลก
ครับ
นะครับใครที่ฟังแล้วยังมีลูกหลานที่ยังสามารถปั้นได้
เออ
ลองดู
น่าโหคุ้มมากนะครับถ้าไปถึงจุดนั้นได้
<laughs> อาจจะลงทุนสูงแต่ว่าถ้าดูจากตัวเลขแล้ว
ครับ
คุ้มที่จะเสี่ยง
อ่า
นะครับโอเคครับขอบคุณคุณหยกอีกครั้งนะครับนี่คือทั้งหมดครับของ Main Stand Podcast ของเราในวันนี้ครับฝากติดตามกันด้วยนะครับทาง JOOX แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ JOOX ครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพราะกีฬามีเรื่องราวมากกว่าผลการแข่งขันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Main Stand Podcast. Sport Exploring.